อ่านแจกรูปคำมาตรากง มาตรากง คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกด อ่านแจกลูก เตง อ่านว่า ตอ เอ งอ เตง เอง อ่านว่า อ เอ งอ เอง เลง อ่านว่า ลอ เอ งอ เลง เฮง อ่านว่า ฮอ เอ งอ เฮง เฉง อ่านว่า ฉอ เอ งอ เฉง เพง อ่านว่า ผอ เอ งอ เพง แกง อ่านว่า กอ แอ งอ แกง แดง อ่านว่า ดอ แอ งอ แดง แซง อ่านว่า ซอ แอ งอ แซง แฟง อ่านว่า ฟอ แอ งอ แฟง แฝง อ่านว่า ฝอ แอ งอ แฝง แหง อ่านว่า หอ แอ งอ แหง อ่านเป็นคำ เบง เวง เขง แปง แยง แผง ถุงแกง กางเกง ฝางแดง แตงแพง แรงดึง สุงสิง กุ้งแห้ง แก่งแย่ง เต่งตึง บึงแล้ง